อืมอืมป่อนซะเนาะ เส้นอะไรมาดูกันจ้า แกงเส้น ขาหมู ใส่น่องไก่ ใส่กระเทียมเจียวนิดนึง เพิ่มความหอมนะคะ อันนี้ไม่ต้องปรุงนะ เพราะว่า เราทำมาอร่อยแล้ว ต้มเองนะคะ นี่เด้อเส้น กินบ่เบิดจ้าเถื่อ ครึ่งกิโลนะนี่อันนี้นะกินแบบหลายรอบมาก เส้นนี้ก็คือแบบ มันเหนียวแล้วก็นุ่ม ยำกับแซ่บ สุกี้หมูกระทะก็ได้นะชาบูก็ได้นะ อือหืออันนี้ใส่ผัก ผักกาดซ้อม นะคะ สดฮ้อนๆน้ำกันจ้า นี่มีขาหมูด้วยนะ เนื้อหมู ก็น่องไก่นะ ซดน้ำก่อน อืม หวาน นัว อร่อย เส้นแบบเหนียวนุ่มนะ นุ่ม แช่น้ำไว้ก่อนเด้อห้านาทีแล้วก็มาทำ อืม ถ้าสั่งเป็นโลนี่คงจะกินแบบเป็นปีไปเลย ยาวๆไปเลย อันนี้ครึ่งกิโลนะ ไม่หมดสักที อันนี้ใส่น้อยเดียวนึงได้ไงวะเต็มหม้อ กินได้สองคนพอนะ ใส่นิดเดียว เนี่ย ประมาณเนี้ย นิดเดียว อืม อยากกินแกงเส้น ไปซื้อแล้วร้านเขาไม่เปิด เขาไปทำบุญหมดแล้ว วันหยุด อืม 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 สิเบิดบ่เนี่ย อืม หอม